สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครับนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับการขุดเหมืองนะครับ ว่าขุดยังไงให้ได้แร่ที่เราต้องการนะครับ ขุดยังไงเราสั่งได้นะครับ เราต้องเลือกว่าเราจะขุดเวลไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เหมืองครับ แล้วก็กดไปที่ Life Skill ครับ แล้วก็ไปที่ขุดแร่นะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราอยากได้แร่ตัวไหน เราก็เลือกเอาเลยนะครับ เช่นเราอยากครับอ่าเราต้องเลือกเป้าหมายก่อนว่าเราอยากอยากได้อะไร อย่างสมมุติว่าเราอยากได้โอริเยอะๆอย่างเงี้ย โอริ แต่ตอนเนี้ยมีอันเนี้ยเยอะ เอ่อ มีโอริเยอะแล้วอย่างเงี้ย เราอยากได้โค เราอยากได้ถ่านหิน เราทำยังไงครับ ก็มาดูตรงขุดแร่เนี่ยครับ ถ้าเราอยากได้ถ่านหิน เราก็เลือกไปตัวที่เลเวลเยอะสุดของเรานะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมขุดขุดแร่เลเวลห้านะครับ ผมก็จะใช้เลเวลห้าในการขุดได้นะครับ ก็จะได้แร่ coal ore เลเวลสองมา แต่ถ้าผมไปขุด ถ้าไปขุดเลเวลสี่อ่า ซึ่งโดยทั่วไปผมขุดเลเวลสี่เนี่ย ผมไปขุดเลเวลสี่นะ ผมก็จะได้ถึงแค่ตรงนี้ครับ ถึงแค่นี้ เนี่ย เนี่ย ถึงแค่ตรงเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆครับ ซึ่งนั่นมันหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้เจ้าถ่านหินเนี่ย โอกาสน้อยมากเลยครับ ก็คือได้หนึ่ง ได้เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูครับ แต่ถ้าเราขุดเลเวลห้าเลย เรามีโอกาสได้ถ่านหินเลเวลสองด้วย แล้วก็ได้ถ่านหินเลเวลหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมอยากได้โอลิอย่างเงี้ย ผมมีขุดเลเวลห้าแล้วผมทำไง ผมก็จะขุดแค่เลเวลสี่นะครับ เพราะว่าการขุดเลเวลสี่จะมีโอกาสได้ ได้โอลิเลเวลสอง แล้วก็ได้โอลิเลเวลหนึ่ง ก็คือมันจะไม่ ไม่ไปมีโอกาส drop ของที่เราไม่ต้องการครับ อย่างเช่นของนี้ ไม่เอา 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 อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่เพื่อนครับว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรมากกว่ากัน ซึ่งตอนเนี้ยผมขุดเลเวลห้า ผมอยากได้โอลิเยอะๆอย่างเงี้ย ผมก็มาขุดเลเวลสี่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมขุดเลเวลเจ็ดได้ เลเวลขุดแรกผมเลเวลเจ็ด ผมก็จะไปขุดเลเวลเจ็ดครับ เพื่อเอาโอลิอีลูขั้นสามมา ซึ่งเอาขั้นเยอะๆมา ผมก็เอามาย่อยเหมือนเดิมครับ แป๊บหนึ่ง ขอเรียง เอ่อ ในกรณีที่เราได้เลเวลสองมาใช่ไหมครับ อย่างเช่น ได้มามั่งไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมไปขุดเลเวลห้าให้ดูเลยแล้วกัน เพื่อเอาถ่านหิน ขอมาหน่อย ถ่านหิน ขุดโชว์ ติ้ง โอ้ยังไม่ขึ้นครับ ขอถ่านหินมาหน่อย อ่า ก็ อ่า สมมุติว่าเมื่อกี้เป็นถ่านหิน <laughs> สมมุติไม่ได้เดต้องให้มันเด้งจริง เดี๋ยวผมมาดู ไม่ใช่หลอม ขุดแร่ครับ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้นะครับ มันจะมีโอกาสได้ อ่า มีโอกาสได้เลเวลหนึ่งด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เด้งถ่านหินเลเวลหนึ่งมา ซึ่งโอกาสได้ของของเดี๋ยวผมมาแชร์โน้ตให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอ พอได้ของเลเวลสองมา เราจะทำยังไงให้เราได้ถ่านหิน อ่ะ เมื่อกี้เราได้มาแล้ว ปึ๊บ เด้งขึ้นมาเลย อ่ะ สมมุติว่าอันนี้เป็นถ่านหินแล้วกัน เลเวลสอง ผมอยากเอาไปทำโอลิเลเวลหนึ่ง ผมก็กดย่อยตรงนี้นะครับ เราก็จะได้มาสองเม็ดนะครับ เลเวลสอง สามารถย่อยออกเป็นเลเวลหนึ่งได้สองเม็ด ติ้ง ผมก็จะได้มาสองเม็ดนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์การตกของของนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นตารางที่มีคนทำไว้นะครับ ผมก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เจ้าตัวการขุดเนี่ยครับ ถ้าเราขุดเลเวลหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ของอยู่เท่านี้นะครับ ประมาณนี้ มีโอกาสที่จะได้อัปเกรด อัปเกรด material เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราขุดเลเวลสอง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อัปเกรดก็ยังเยอะที่สุดอยู่ แต่ว่าจะเปอร์เซ็นต์มันก็จะมาแชร์ลงตัวที่ได้มาใหม่อีกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอัปเกรดเลเวลสามนะครับ ก็จะขึ้นมาได้หินเลเวลสองแล้ว หินอัปเกรดเลเวลสองมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วหินอัปเกรดเลเวลหนึ่งเราก็จะเปอร์เซ็นต์ลดลงนะครับ พอมาเลเวลสี่ นี่ครับ ก็จะมีโอกาสได้หินอัปเกรดแล้วก็โอลิดีคอนเลเวลสองมากขึ้นนะครับ ผมจึงเลือกขุดเลเวลสี่นะครับ ถ้าผมอยากได้โอลินะครับ แล้วก็การขุดเลเวลห้าเนี่ย มันมีโอกาสได้ถึงนี้เลยนะครับ เจ้าตัวหินอะไรหิน enchant อ่า หิน enchant เลเวลสามเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้หิน enchant มาใช้อย่างเงี้ย ผมแนะนำให้ขุดเลเวลห้าเลยนะครับ แต่ของที่จะออกเยอะสุดก็คือหินอัปเกรดเลเวลสองนั่นเองนะครับ ถ้าขุดเลเวลห้านะครับ แต่ถามว่าเลเวลสี่ออกเยอะกว่าไหมเนี่ย ก็ออกเยอะกว่าครับ ถ้าจะขุดเอาหินอัปเกรดผมว่าขุดเลเวลสี่ดีกว่า เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะกว่าเลเวลห้านะครับ แต่เลเวลห้ามันจะมีผลพลอยได้ตรงเนี่ย มันจะมีโอกาสได้หิน enchant เลเวลสามด้วยนะครับ แล้วเรามาดูอัปเกรดเลเวลหกนะครับ อัปเกรดเลเวลหกก็จะมีโอกาสได้รับหินอัปเกรดเลเวลสามนะครับ สูงที่สุดเลย สิบเจ็ด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันได้น้อยกว่าเปอร์เซ็นต์พวกอื่นๆเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่ามันถูกเฉลี่ยออกไป โดยแบบได้รับหินอย่างอื่นเยอะขึ้นนะครับ แต่ยังไงหินอัปเกรดเลเวลสามก็จะมีโอกาสออกมากที่สุดนะครับ ก็คือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แตกออกมาได้สามเม็ดอ่ะ อ่า ต่อไปมาดูหินอัปเกรด ดูเลเวลเจ็ดนะครับ ที่เลเวลเจ็ด หินอัปเกรดเลเวลสามก็ยังออกเยอะสุดนะครับ แต่ว่าเหลือแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไปเฉลี่ยออกหินอัปเกรดเลเวลสี่ด้วยนะครับ ก็คือมีโอกาสออก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ที่เลเวลเจ็ดจะออกหินอัปเกรดเยอะมากนะครับ แต่จะเลเวลสูงขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็มาดู เลเวลแปดนะครับ เลเวลแปดก็จะมีโอกาสออก กระจายตัวกันมากเลยนะครับ แต่ก็เยอะที่สุดก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ เป็นหินอัปเกรดเลเวลสามนะครับ ครับ นี่ก็เป็น ตาราง การออกของที่เขาทำไว้นะครับ ผมก็เอามาแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ ถ้าใครอยากได้ลิงก์นี้เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ใต้ YouTube ลิงก์ข้างล่างนะครับ ครับ และนี่ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมใช้ทำตัวละครของผมเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยซักถามก็สามารถถามไว้ใต้ คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ